สวัสดีครับสำหรับงานประกวดพระนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลงเวลาคร่าวๆครับอยู่ประมาณวันที่ 7 กันยายนนะครับ 2568 ซึ่งจะเป็นวันครบ 16 ปีนะครับ PSDAstandard นะครับอันนี้คือกรณีที่สถานที่ทุกอย่างลงตัวนะครับนั้นช่วงนี้นะครับก็จะมีคนส่งพระประกวดนะครับ ก็คือเราจะมีใหญ่ด้ายดีนะครับส่วนพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์เจดีย์ท่านสามารถส่งเดี่ยวได้ตอนนี้พิมพ์ใหญ่ก็เริ่มมีท่านส่งที่เป็นพิมพ์พระประธานเชียงแสนมาแล้วด้วยนะครับส่วนเรื่องกระบวนการการตรวจนะครับท่านที่ยังไม่เคยนะครับหรือที่ตรวจแล้วเราต้องอธิบายนะครับ ว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องตรวจสอบให้ผ่านก่อนเนี่ยคือ เรานะครับอยู่ที่ว่าเราให้คุณค่ากับพระสมเด็จของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับเราก็จะต้องตรวจรับรองให้ผ่านก่อนซึ่งมันเป็นเกณฑ์สากลเลยครับ ก่อนที่จะทำการประกวดใดๆทั้งสิ้นเนี่ยพระนั้นจะต้องผ่านการตรวจสอบการรับรองให้เรียบร้อยแล้วนะครับในโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้หมดครับแม้แต่เรื่องการกีฬาก็เหมือนกันครับ คนที่จะแข่งได้เนี่ยคุณสมบัติจะต้องผ่านก่อนไม่ใช่รู้ว่าใครจะสมัครก็สมัครได้ครับในระดับที่เป็นสากลเช่นเดียวครับหากเราจะทำการประกวดพระที่เป็นสากลเนี่ยพระก็ต้องผ่านกระบวนการที่เป็นสากลก่อนนะครับเป็นการรับรองก่อนส่วนการ ประกวด จะเป็นการประกวดความสวยงามพุทธศิลป์นะครับความมีเสน่ห์ขององค์พระซึ่งอันนั้นจะมีเกณฑ์นะและเกณฑ์จะใกล้เคียงกับเกณฑ์การประเมินและรายละเอียดขั้นตอนทุกอย่างนะครับ เรา ทำอย่างดีนะครับ เพราะเราเชื่อว่าพระทุกท่านที่อยู่ในมือของทุกท่านนะครับคือพระสมเด็จที่ทรงคุณค่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะชมนะครับพระที่มีการส่งเข้าประกวดมานะครับ บางส่วนนะครับว่ามีเนื้อหาแบบไหนบ้างนะครับที่เป็นพิมพ์ใหญ่ด้ายดี ชุดนี้นะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่ด้ายดีที่ส่งมาประกวดแล้วนะเป็นชุดบางขุนพรหมนะครับซึ่งองค์แรกเนี่ยก็จะเป็นเนื้อบางขุนพรหมแบบหนึกแกร่งเห็นไหมครับ นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ พุทธศิลป์นะครับ เราดูดีๆนะครับ ออกแนวแบบ พระสุโขทัยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งองค์ตรงกลางนะครับก็จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ให้ดูนะครับ มีสภาพลักษณะคราบกรุอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แน่นอนครับแขนวงนะครับ ฐานเขียงนะครับมีร่องรางน้ำชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับพิมพ์เจดีย์องค์นี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับที่เป็นลักษณะนี้ ที่มาของผมก็คือนะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นทรงนะครับ พระประธานวัดระฆังนะครับจึงปกติตรงนี้จะเห็นเส้นสังฆาฏิชัดแล้วก็มีขอบ ลักษณะแนวจีวรนี้เห็นอยู่นะครับ เข่านะครับโค้งมนทั้งสองด้านไม่มีชายจีวรนะครับ ถือว่าชุดนี้นะครับมีความสวยงามมากนะครับ ต่อมานะครับชุดนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ด้ายดีนะครับที่เป็นลักษณะแบบ เนื้อปูนเพชรขาวน้ำนมนะครับ นี่นะครับเนื้อนี้นะครับตะนึกแกร่งนะครับชั้นหลังเนี่ยจะเป็น ลายใด ๆ ก็ได้นะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับเห็นไหมเนื้อขาวมันเงาเลยนะครับ เกศทะลุแบบผ้าซุ้มนะเวลาลูบนะครับจะนูนขึ้นเล็กน้อยนะครับ พระนะครับเป็นยุคปลายมีลักษณะกรอบเส้นด้ายอยู่รอบองค์นะครับ อกผายแต่ผอม ใบหน้านะครับเป็นข้าวหลามตัดนะครับ ฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรงบริเวณนี้เชิดขึ้นเฉียงลงนะครับ และมีร่องรางน้ำนะครับ ถูกต้อง องค์พระใหญ่สุดนะครับ องค์กลางนะครับพิมพ์เส้นด้าย นะครับ อันนี้เป็นชุดผู้ประกวดเป็นเซตนะครับ นี่นะครับขาวน้ำนม แบบปูนเพชรเหมือนกันนะครับ เนื้อนี้ด้านหลังนะครับ มีรอยปูไต่นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นเนื้อที่ลักษณะหนึกแกร่งนะครับ ด้านหน้ามีกรอบเส้นด้ายชัดเจนนะครับ แขนนะครับ จะเป็นแขนลักษณะค่อนข้างทิ้งดิ่งนะครับ แล้วก็ฐานเขียงเหมือนกันครับ เป็นลักษณะเส้นด้ายมีเปิดด้านอยู่มุมหนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ ลักษณะเป็นพระประธานวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ เป็นระนาบพระนะครับเราจะเห็นสังฆาฏิชัดเจนร่องและมีขอบบริเวณนี้นะครับของจีวรนะครับ เข่าไม่มีชายจีวรนะครับยกทั้งคู่ใบหน้าเป็นผลมะตูม เกศจะรดซุ้มนะครับ ถือว่านะเป็นอีกหนึ่งชุดที่มีความสวยงามนะครับ ที่ผู้ ประกวดรอบนี้ส่งเข้ามานะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็นใหญ่ด้ายดีเช่นเดียวกันครับ โดยองค์แรกนะครับเป็นลักษณะของอันนี้หายากนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์อู่ทองเห็นไหมครับ เข่านี้ใหญ่นะครับ เข่าซ้ายองค์พระขวามือเราใหญ่ มีกรอบกระจก3ชั้นอยู่ด้านขวามือองค์พระซ้ายมือเรานะครับ และก็เจอขอบล่างฟันหนูบริเวณนี้นะครับ เป็นอู่ทองนะครับ อกค่อนข้างกระบอกใบหน้าใหญ่นะครับ เกศเป็นลักษณะกรวยจรดซุ้มเวลาดูแบบนี้นะครับ จะเห็นเหมือนกับดอกบัวนะครับ อันนี้คือเป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับ แล้วก็พิมพ์เส้นด้ายนะครับ ซึ่งชุดนี้พิเศษนะเป็นชุดที่ไม่ได้อยู่ในกรุนะครับ สร้างยุคปลาย เห็นไหมครับว่ามีกรอบเส้นด้ายนะครับ แขนข้างโค้งนะครับ ฐานเขียงเปิดด้านหนึ่งด้านหลังเป็นลายดอกพิกุลนะครับ นี่เป็นลักษณะของพระเนื้อหนึกนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ สุดท้ายพิมพ์เจดีย์นะครับ กับพิมพ์ ใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะแตกลายสังคโลกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะสังฆาฏินะครับ แล้วมีขอบจีวรนะครับ องค์พระฐานเขียงเฉียงทั้งคู่นะครับ ได้สัดส่วนระนาบของเจดีย์นะครับ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรนะครับ ซึ่งทั้ง3องค์นี้นะผ่านการตรวจเบื้องต้นมาหมดแล้วนะครับ ที่ให้ชมนะครับก็คือ ไปเจอกันในงานประกวดได้เลยนะครับ สำหรับเนื้อนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ด้ายดีวัดระฆังที่ไม่บรรจุกรุเช่นเดียวเนื้อส่วนใหญ่เป็นเนื้อหนึกแกร่งนะครับเนี่ย เห็นหลังสังขยารอยปูไต่รูพุนปลายเข็มโอ้โหครบเลยนะครับ องค์นี้นี่คือเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สุโขทัยกำแพงเพชรเห็นไหมใบหน้าเสียมนะครับ เกศทะลุแบบพาดซุ้มนะครับ อกผายแต่ผอมมีร่องสังกติแข้งสันชัดนะครับ ฐานเขียนบริเวณนี้สอบตรงบริเวณนี้เชิดขึ้นเฉียงลงซุ้มหักมุมนะครับ สัดส่วน Golden Ratio นะครับ ต่อมาเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับไม่ได้บรรจุกูครับแตกลายสังคโลกครับนี่นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะผ่านการตรวจเบื้องต้นเราหมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ พระด้านหลังเนี่ยก็คือจะมี ลักษณะรูพุน ปลายเข็มนะครับรอยปูไต่นะครับ องค์นี้เป็นเจดีย์ครับนึกแกร่งเหมือนกันนะครับ ชัดเจนนะครับฐานเขียง เฉียงทั้งคู่เป็นระนาบทรงเจดีย์นะครับมีร่องสังคติมีขอบจีวร ลึกเข้าไปข้างในนะครับด้านหลังนะเป็นผิวสังขยาแล้วก็มี รอยปูไต่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถือได้ว่า พระสามองค์นี้นะครับเป็นอยู่ในกลุ่มพระเนื้อแกร่งนะครับ
มันต้องแยกป่ะว่าเป็นของ
เซตนี้นะครับเป็น พระเนื้อนึกแกร่งเหมือนกันนะครับให้ดูนะครับ ด้านหลังนี่เป็นหลังกระดานนะครับ ถ้าถี่ๆก็เป็นลายกาบหมากอันนี้เป็นพิมพ์สุโขทัยเกศทะลุซุ้ม ซุ้มหักมุมสมมาตรบริเวณฐานเขียงนะครับมีร่องสังคตินะครับ อันนี้นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับแตกลายสังคโลกเลยนะครับนี่นะครับ มีกรอบเส้นด้ายนะครับชัดเจนนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง มีลักษณะผิวสังขยานะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดี นะครับบางขุนพรหมด้วยนะครับนี่บางขุนพรหมนะครับ เนื้อแกร่งนะครับ ฐานเขียงเฉียงตามระนาบเจดีนะครับอกมีร่องสังคติและมีขอบตรงจีวรบริเวณนี้นะครับ ก็สวยงามทุกองค์นะครับซึ่งผู้ประกวดนะครับส่งเดี่ยวได้นะครับส่งเดี่ยวได้นะครับ ได้ชมไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่ประกวดนะครับ การประกวดเนี่ยนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์แล้วนะครับ ยังเป็นการสร้าง คุณค่านะครับให้กับพระ ของต่างๆนะครับจะมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะครับปราณีตกับของสิ่งนั้นแค่ไหน เราให้ความกับของสิ่งนั้นแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจัดงานประกวดนะครับที่มีกระบวนการที่เป็นสากลนะครับมีรายละเอียดที่เยอะเนี่ยเพราะว่าเราต้องการนะครับให้คุณค่านั้นนะครับกับพระของท่านมันกระบวนการนี้เยอะใช้เวลานานนะครับแล้วแม้แต่สถานที่ประกวดทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าทำให้ดีที่สุด ทำให้สมที่สุดนะครับ คุ้มที่สุดกับสิ่งที่ท่านได้ทำนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับของที่มีอยู่เนี่ยท่านสามารถพูดได้เลยว่า กระบวนการการตรวจเนี่ยโหท่านก็ละเอียดมากในมาตรฐาน ISO นะครับใช้เวลาอะไรเท่าไหร่นะครับและหนึ่งในงานประกวดอีกนะครับจัดที่ไหนนะครับสถานที่เราให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่าไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะมาจัดกันได้ง่ายๆนะครับตั้งแต่ โรงภาพยนตร์นะครับซึ่งเราทำเป็นที่แรกในโลกนี้เลยครับที่ในไอคอนสยาม นะครับ ทั้งการฉายบนจอโรงหนังด้วยนะครับต่อมานะครับก็ไม่ทิ้งกันอยู่ในสายสื่อสารมวลชนเหมือนกันก็ไปจัดที่ททบ5นะครับสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง5ซึ่ง ทุกที่นะครับเป็นสถานที่ที่ทำให้ท่านเนี่ยสามารถพูดได้อ้างอิงได้ถึงความสำคัญของงานนะครับและการให้รายละเอียดที่สำคัญนะครับ อันนี้ ก็มีหลายท่านติดต่อส่งมานะครับอย่างที่บอกครับส่งเดี่ยวได้ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ใหญ่ได้ดีได้นะครับส่วนอุปกรณ์นะครับ ที่เราใช้ในการตรวจมันจะต้อง cer ก่อนอยู่แล้วครับตามเกณฑ์มาตรฐาน ISO ที่เป็นกระบวนการการทำงานที่เราได้ อธิบายไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะครับนั้นพระที่ผ่านกระบวนการทั้งหมดนะครับท่านก็เห็นเนี่ยผ่านกระบวนการเบื้องต้นมาแล้วนะครับได้ชมมาแล้ววันนี้ใหญ่ได้ดีนะครับสำหรับท่านอื่นที่จะมาร่วมด้วยกันนะครับก็เรียนเชิญนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ